หลวงพ่อเองอยากจะย้ำอยากจะกล่าวเรื่องปีใหม่ ให้กับพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อเนี่ยอยากจะให้พวกเราสำนึกคิด ทำพูดไปในทางที่ดีและก็พร้อมกัน วันที่ สามสิบเอ็ด พวกเราวัดไหนสำนักไหนกลุ่มไหน ที่จะสวดมนต์สวดมนต์ไหว้พระเพื่อเป็นสิริเพื่อเป็นมงคลสวดมนต์ข้ามปีหลวงพ่อว่าน่าจะสวดให้ข้ามภพข้ามชาติอย่ามากเวียนว่ายตายเกิดนั่นดีที่สุดนะ เอาเถอะมันไปไม่ถึงขนาดนั้นก็สวดข้ามปีก็ยังเป็นสิริยังเป็นมงคลสำหรับพวกเราทุกๆท่านนะ ที่สามสิบเอ็ด แล้วก็ มีการ เตรียมพร้อมถึงเราไม่ได้ไปวัด เราไม่ได้ไปวัดเราสวดมนต์ที่บ้านก็ได้ ถ้ามีห้องพระมีหิ้งพระห้องพระ เราก็เข้าไปกันพาลูกพาหลานเข้าไปแล้วก็ เอามาไหว้พระลูกหลานนะปีใหม่รับพรปีใหม่จากพระพุทธเจ้าเพราะพวกเราเป็นพุทธศาสนิกชน เป็นพุทธบริษัทเป็นบริษัทของพุทธะ พวกเรานับถือเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พวกเราก็ควรจะ รับมารับพรปีใหม่ จากนั้นก็เข้าพาลูกหลานเข้าไปไปในห้องพระไปกราบ อรหังสวากขาโตสุปฏิปันโนจากนั้นก็สวดมนต์เพื่อเป็นสิริเป็นมงคล ถ้าหากว่ามีเวลามากเราก็เนี่ย ยกหนังสือขึ้นมาก็อ่าน สวดมนต์ ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ล้วนแล้วจะเป็นมงคลมหามงคลนะนั่นลูกหลานนะ อันนี้ก็คือปีใหม่ไม่ใช่ว่าปีใหม่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป อยากจะให้ลูกหลานสำนึก ลำลึก ถึงคุณงามความดีแล้วก็พร้อมกันอีก ให้นึกถึงว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมากำลังจะผ่านมาเนี่ย สิบสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเอาหกสิบสี่นะที่ผ่านมาเนี่ย เราได้คิดได้ทำได้พูดอะไรไปบ้างที่ทำให้เสียหาย นึกขึ้นมาแล้วทำให้ไม่สบายใจ ทำให้ในทำทำใจให้เราไม่สบายใจใน ในการคิดการทำการพูดนั้น เเราอยู่ในครอบครัวอยู่ในสามีภรรยาลูกหลานหรือว่า ญาติพี่น้อง หรือทำกับพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย หรือหรือทำกับหมู่พวกเพื่อนหรือว่าทำกับสิ่งไหนก็ตาม ที่เราทำไปแล้วนะในที่ลับในที่แจ้ง ก็ตาม แต่ทำแล้วไม่สบายใจในจุดนั้นทำขึ้นมาแล้วก็ได้คิดอยู่ในจิตในใจ เอาเถอะนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ข้าพระเจ้าจะไม่ให้เกิดขึ้นเกิดเรื่องอย่างนั้นเกิดขึ้นมาอีก ในตัวของข้าพเจ้านะ ข้าพเจ้าจะทำดีที่สุด ในการกระทำที่มันไม่ถูกต้องนั้น ข้าพเจ้าจะระเวียงระวังจะไม่ให้มันเกิดขึ้นกับตัวของข้าพเจ้านะ นี่อยากจะให้พวกลูกหลานทบทวนนะ ทบทวนดีทบทวนดูเพราะว่าการแต่ละปี ทางว่าเราทำมาค้าขาย ทำมาค้าขาย จะเป็นบริษัทห้างร้านไหนก็ตาม แต่เราก็ต้อง ต้องทบทวนว่าปิดงบปีนี้ขาดทุนกำไรอย่างไรนะ ไม่ใช่ว่า ค้าค้าขายไปเรื่อยถ้าขาดทุนก็ยังไง กว่ากว่าจะรู้ได้นะพอแรงนะ จน เปิดแบบหนีออกจากบริษัทห้างร้านหนีออกนอกประเทศอีกต่างหากเพราะอะไรเพราะมันขาดทุนนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เราชีวิตหนึ่ง เราก็ควรจะทบทวนปีหนึ่งเราก็ควรจะทบทวนว่า เราขาดทุนยังไงในชีวิตในการดำเนินชีวิตของเรา เพราะนั้นพวกเราถ้าว่าพวกเราพยายามตรวจตราตนเองอยู่เสมอการกระทำการคิดการกระทำการพูดของเราอยู่ในกรอบของศีลธรรมจริยธรรมหลวงพ่อมั่นใจว่าลูกหลานอยู่ณสถานที่ใดก็จะจะมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่ความสุขความเย็นใจ ในการเป็นอยู่นั้นๆเพราะนั้น นี่แหละหลวงพ่อเองมาถึงปีใหม่หลวงพ่อก็นะประสิทธิ์ประสาทแนวความคิดให้กับลูกกับหลานศรัทธาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่า ให้ เป็นผู้เป็นผู้คิดดีทำดีพูดดีสิ่งไหนที่มันไม่ดี อย่าคิดอย่าทำอย่าพูดในสิ่งที่มันไม่ดีนั้น นี่แหละ หลวงพ่อเอง ในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตาอยู่ในป่าดงพงไพร ได้ศึกษาธรรมะธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าตั้งแต่ ตั้งแต่อายุแต่เล็กแต่น้อยพูดขึ้นมาแล้วนะ ตั้งแต่อายุ เป็นสมณเณรมาจนถึงปู่นี่เราเป็นเป็นหลวงปู่ขนาดนี้ละ หลวงมาหลวงพ่อนำมาพิจารณาดูแล้วนะ เรื่องศีลธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นประชาธิปไตยนะหลวงพ่อว่านะ ให้ลูกหลานทั้งหลายฟังนะ เป็นประชาธิปไตยศีลห้าของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือประชาธิปไตยมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เลยนะ แต่พวกเราได้มองข้ามนะ เราก็เลยมองข้าม เอาประชาธิปไตยประเทศนั้นประเทศนี้ประเทศยุโรป อเมริกา แถวที่ไหนที่ว่าเป็นประชาธิปไตยแล้วก็นำมาใช้ว่าเป็นประชาธิปไตย แต่พวกเราลืมประชาธิปไตยของเมืองไทยพุทธศาสนาสอนไว้เนี่ย ข้อที่หนึ่งปาณาติปาเนี่ยพวกเราทั้งท่านท่านทั้งหลายอย่าคิดฆ่ากัน อย่าคิดฆ่ากันและอย่าคิดเบียดเบียนกัน จะไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน กับตัวเองตัวเองจะไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนถ้าเราไปทำให้กับเขาไปด่าเขาไปตีเขาไป ด่าโคตรแท้ของเขา ไปทำให้เขาไม่สบายใจ แล้วเขาเอาคำที่เราไปด่าเขานั่นแหละเราไปทำให้กับเขาไปตีไปต่อยเขาไปเตะเขาไปฆ่าเขานั่นแหละ แล้วเขามาเขามาทำให้กับเราเลย เอาอย่างที่เราไปทำให้กับเขานั่นแหละเขามาทำให้กับเราย้อนมาทำให้กับเรานะ เหมือนกับเรามีมีดไปเดินไปแทงไปไปแทงเขาไปทะลวงเขานะ แล้วก็เขาได้มีดเล่มนั้นมาแทงมาทะลวงเขาเรานั่นแหละ เออมันเจ็บไหมมันปวดไหมมันทุกข์ไหม เออมันตายไหม นี่แหละ สรุปแล้วก็คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะเนาะอย่าไปทำให้กับเขาในเมื่อ เราไปทำให้ไปทำให้กับเขาเขาก็เดือดร้อน ถ้าเขามาทำให้กับเราเราก็เดือดร้อน นั่นแหละ หลวงพ่อว่าเป็นประชาธิปไตยไหม เพราะเหตุไรเพราะเราไปทำให้เขาเขาก็ทุกข์อกทุกข์ใจเดือดร้อนนะ ในเมื่อเขามาทำให้กับเราเราก็ทุกข์อกทุกข์ใจเดือดร้อนเหมือนกัน นี่แหละ ศีลข้อที่หนึ่งข้อที่สองอทินนาทานก็เหมือนกัน อย่าไปขโมยสิ่งของของเขานะสมบัติของเขาเขาก็รักสงวนหวงแหน เงินของเขาเขาเก็บไว้แล้วก็ใส่ตู้เซฟเอาไว้เงินคำเพชรดินหินดา ตัวเองไปป้นไปคดไป งัดไปแงะ ไปป้นของเขา หรือว่าไปขโมยพ่อแม่พี่น้องลูกหลานของเขามาเรียกค่าไถ่ หรือไปขโมยวัวควายควายของเขา หรือไปขโมยสิ่งของของเขาที่มีคุณค่าสิ่งไหนที่มีคุณค่ามากเขารักมากเท่าไหร่เขายิ่งทุกข์มากไม่แพ้กัน ของเราก็เช่นเดียวกันถ้าเรารักสิ่งไหนมาก ถ้าขโมยมาขโมยสิ่งของนั้นไปมาป้น มาขโมยของเราไปเราก็ทุกข์มากเพราะอะไรเพราะ เรารักมากอย่างรักลูกรักเมียรักพ่อรักแม่ ถ้าเขาเอาไปเรียกค่าไถ่เนี่ยเราเสียใจไหมเราเสียใจเลย นี่แหละขโมยกันนี่แหละ แปลว่าสิทธิ์สิทธิ์สิทธิ์แต่ละคนนะ เออเขาเราก็มีสิทธิ์เขาก็มีสิทธิ์ เขามาล่วงล้ำสิทธิ์ของเรานะเราเสียใจไหมเนี่ย อันนี้ถ้าจะว่าไปประชาธิปไตยไหม เออหลวงพ่อว่า เกินร้อยนะเป็นเป็นประชาธิปไตยนะ อันนี้ข้อที่สองข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สามีภรรยาลูกหลานของใครของเขาเขาก็รักสงวนหวงแหนของเขา ถ้าเราไปล่วงล้ำเขาเขาก็เสียใจ ถ้าเขามาล่วงล้ำเราก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่า ทำตามประเพณีสู่ขอกันเอออันนั้นมันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาอันนั้นมันเป็นไรอันนั้นแปลว่า สมยอมกันทั้งสองฝ่ายทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งแม่ทั้งวงศาคณาญาติทุกฝ่าย อันนั้นไม่ว่ากันนะแต่ถ้าเราไปทำปูยี่ปูยำทำที่ไม่ถูกต้อง ต่อศีลธรรมจริยธรรมทำที่ต้องผิดกฎหมายพูดง่ายๆ เออเป็นไงเราเสียใจไหมเขาก็เสียใจเราก็เสียใจ เพราะนั้นให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันนะ ข้อที่สี่มุสาอย่าไปโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นเขา ถ้าเราไปโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นเขาเขียนเช็คเด้งให้เขาบ้าง มันมีมากทุกวันเนี่ยต้มตุ๋นหลอกลวงนะ เออ มีมากมาย มนุษย์ฉลาดเท่าไหร่ ในการรับ รับการศึกษาดีเท่าไหร่ การต้มตุ๋นหลอกลวงก็ยิ่งมากขึ้นมีชั้นเชิง แต่พูดธรรมดาพูดธรรมดา พูดล่อมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น แต่ในใจของเรานะ ในใจพูดจะพูดจะทำพูดจะทำนะมันคิดอีกมุมหนึ่ง พอมันเผลอมาทางนี้กับไผไปทางนั้นนะ เพราะอะไรเพราะว่า มนุษย์นะ หัวใจมนุษย์มันยังยังถึงได้ยากมันลึกยิ่งกว่าน้ำมหาสมุทรทะเลหัวใจของมนุษย์ อันนี้คนโบราณพระพุทธเจ้าท่านตรัสท่านกล่าวไว้แล้วนะ นี่แหละอันนี้ก็คือสิทธิ เสรีภาพในการเป็นอยู่ และก็อย่าดื่มสุราให้ขาดสติ ในเมื่อเราดื่มสุราขาดสติแล้วเมื่อคนขาดสติแล้วขับรถไปเฉียวไปชนใครเราเสียใจไหม ถ้ามาชนพี่น้องลูกหลานของเราเราก็เสียใจถ้าเขามาทำถ้าเราไปทำให้กับเขาล่ะเขาก็เสียใจเช่นเดียวกัน นี่แหละสรุปแล้วก็คือศีลห้าของพระพุทธเจ้าที่เรามาวิเคราะห์ทุก เอ่อเรื่องทุกราวดูล้วนแล้วแต่เป็น เป็นประชาธิปไตยทำให้โลกทั้งโลกร่มเย็นเป็นสุข ไม่ให้เบียดเบียนซึ่งกันและกันอันนี้ หลวงพ่อเล่าเก่าให้คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานฟัง นี่แหละเป็นพรปีใหม่ของหลวงพ่อที่ประสิทธิ์ประสาทพรให้ลูกหลานทั้งหลาย ให้สำนึกสำเนียกดูว่า ศีลธรรมจริยธรรมคือศีลห้าของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นประชาธิปไตยเราไม่ต้องเรียกร้องหาที่อื่นหรอกประชาธิปไตยมีศีลห้าเท่านั้นแหละเพียงพอแล้วนะ อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเราไปด่าเขาไปยังไงถ้าเขาเอาคำด่าของเราไปด่ามันกลับมาด่าโคตรด่าแซ่ของเรานะ เราดีใจไหม <laughs> มีแต่คนบ้าเท่านั้นดีใจใช่ไหมถ้าคนดีเขาคงไม่ดีใจหรอก เพราะฉะนั้นให้ลูกหลานทั้งหลายนะศรัทธาญาติโยมทุกหมู่เหล่าที่หลวงพ่อพูดกล่าวตรงนี้หลวงพ่อไม่ได้พูดให้ผู้ใดใครผู้หนึ่งนะหลวงพ่อพูดให้ภาพรวม ทุกคนจริงไหม ในเมื่อหลวงพ่อพูดไปแล้วเนาะหลวงพ่อจะถามทุกคนจริงไหม หลวงพ่อก็จะว่าอย่างนั้นนะ แต่หลวงพ่อเอาความจริงมาพูดนะลูกหลานนะคิดว่ามั่นใจว่าเป็นศีลเป็นธรรมพูดเป็นกลางไม่เข้าผู้ใดใครผู้หนึ่ง ถ้าทำให้กับเขาเขาก็เดือดร้อนถ้าเขามาทำให้กับเราเราก็เดือดร้อนเช่นเดียวกัน เพราะนั้นให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันพวกเราอยู่ด้วยกันไม่ถึงร้อยปีละต่างคนต่างตาย <laughs> ต่างคนต่างตายไม่มีใครเป็นเจ้าของโลกไปนี่ เพราะนั้นการอยู่ด้วยกันในขณะที่อยู่ด้วยกัน ห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบปีปีเก้าสิบปีให้คิดดีทำดีพูดดี อย่าไปคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วที่อยู่ด้วยกันนะให้รักเมตตากันไว้ดีกว่าดีดีกว่าเกลียดชังกันดีกว่าจะฆ่ากันนะ ให้รักเมตตากันไว้ดีกว่านะเพราะนั้นขอฝากไว้กับคณะทาญาติโยมลูกหลานทุกๆคนนะลูกหลานนะ